ชีวิตแม่ค้างานบุญ เวทีกำลังตั้ง แม่ค้าก็มาท่าซองลองแซงแลงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาท่าลงของขาย สองฝั่งเวที นั่นอีกฝั่งหนึ่ง กลางเดิน อันนี้บ้านหนองแวงยาวเด้อพี่น้อง หนองแวงยาว คุณแม่ค้ากำลังลงของย่องแย่งย่องแย่ง มื้อแลงก็สิแสงไฟอ้อมทุ่งพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นร้านเหล้า ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกชิ้น ปลาหมึก ทางนี้ ตีวงสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมไว้ อันนี้ร้านยายแจ่มเนี่ยบ่ทันได้ตั้ง สีโฮมสีแดงๆ เนี่ยกำลังสิเริ่ม
ฮะ
ชีวิตแม่ค้า
มันบ่อิ่มแต่
เริ่มพากันมาจองที่เด้อเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือต้องจองเด้อพี่น้อง เพิ่นเหมา มีคนเหมาแล้วก็ต้องมาจองที่ ผู้ใดมาช้าก็บ่มีหม่องลง ถ้าบ่เต็มก็สิมีหม่องลง ถ้าเต็มก็หาหม่องลงยากพี่น้อง ต้องมาจองที่ไว้แต่เว็นๆ ยิ่งหมอลำใหญ่ยิ่งจองแต่เช้าเลยพี่น้อง พู้นบ้านงานเพิ่นเสียงเทศน์อยู่
ไปโลด ไป ไป
น้าหนึ่งเพิ่นมีรถแห่บ่ก่อนนี่ บ่มี
เออ จอดโลด มันสิเคียงเจ้าของ ยังบังของอีกนี่ เอาหั่นละ มาเข้าฮ่ม มาเข้าฮ่มก่อน
ใหม่ๆ อยู่ทำไมนี่ หมู่นี่
มีแต่รถใหม่ติ
ตั้งก็ตั้งรถตัว ถ้ามันแน่นอนแล้ว
รถเที่ยวอีกต่างหากกันมา
ตั้งรถ เจ้าก็บ่ใส่หมวกนั่นน่ะ หมวก
อยู่เฮียนมีคันเดียวล่ะ ทั้งเที่ยวทั้งอัน ทั้งเที่ยวทั้งขายของ
สิไปกางจังได๋
มันล่ม มันล่ม มันล่ม
มันล่ม เอารถเจ้ากางเลย
มีแต่รถคันงามๆ เด้อ ขายของบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่รถคันงามๆ เด้อพุ่น
มันก็บ่รถไถจีนเนาะ ว่าสิเป็นบุญอยู่ก็เลย
คันแม่นตัดออกก็ไคแน่เนาะ ตัดอันต้นตอเฟียงนี่นะ คันบ่ไถก็ตัดตอเฟียง
แม่เพิ่นจะไปยืนตากแดดหยัง
มาเข้าฮ่มก่อน
แดดอ่อนๆ ค่อยกางก็ได้ดอก มันฮ้อน
เพิ่นสิบุกป่าฝ่าดงมาหาเฮาบ่
ยังวะ
ทางพุ่นเพิ่นไถ เพิ่นตัดหม่องเดียว
บ้านคนอยู่ทางนี้บัดนี้ บ้านคนทางนี้
เนี่ย บ้านคนของเขา แต่ว่าอันของเล่นก็อยู่ทางนี้
หั่นละ
แต่เพิ่นย่างมาทางไหน
หมอลำนี่ยังก็ได้
พุ่นเด้สองทาง
อีนุ่นธิดาพรน่ะ สายลักน่ะเออ
นุ่นที่ใด
นุ่นธิดาพรสายลักที่มันมากับบักฟ้าปิ่นดีๆน่ะอีแม่ลูกอ่อนน่ะ
อันนี้มากับไผมื้อเนี่ย
บ่รู้อ่ะ
ไปทางเพิ่นพุ่น
ผู้สายเดียวบ่เนี่ย
บ่ฮู้จ้ะบ่ฮู้
คือเจียนน่ะทางเพิ่นคือเจียน
ทางพุ่นแปลน
บ่แม่นบักฟ้าปิ่นดอกว่า
โอ้ทางพุ่นสิมาได้ติ
เด้
ผู้ใดก็
บักมากติ
อันนี้อีกคณะหยังก็เพิ่นถาม
ก็ยังว่านุ่นธิดาพร
จำบ่ได้
เสียงหมอลำน่ะทางนั้นน่ะ
นุ่นธิดาพรหยังเพิ่นสิมาเบิ่งหมอลำติ
นุ่นธิดาพรสายลัก
มันมาไกลยังจาก
บ่มันบ่ไกลเดะล่ะ
ที่
ไกลยัง
อีคู่กับบักเดาฟ้าปีนนั่นล่ะแต่ว่าบักฟ้าปีนมาบ่มาบ่ทันได้รู้ว่าซั่น
ก็สิมาดิเนาะ
มื้อนี้เอนุชาไปทางเมืองพล
หนูเป็นน้อง เรามีครูแฝดอีกผู้หนึ่งมีพี่ชายสองแล้วกับผู้ครูแฝดเราหนูคนที่ห้าหนูเป็นคนน้องหมู่
นุ่นธิดาพรกับสายลัก
ใส่พี่สาวเจ้าตินี่
นุ่นธิดา
แม่น
คือสวยแต่พี่สาว
สาวคนละสีเนาะ
คนละสีคือคนในเมียงเนี่ย
ผู้หนึ่งครูแฝดกับเราอีกผู้นั่นสิหนาน้อยก็เราผู้ครูแฝดเราผู้นั่นหนาคมก็นี่อีก
นั่นคือคนในเมียงเนี่ย <laughs>
ผู้หนึ่งหนาน้อยผู้หนึ่งหนาใหญ่แม่
ผู้นี้ด่าเก่งผู้นั้นด่าบ่เก่ง
ผู้นั้นบ่ปากผู้นี้ปากผู้นี้ผู้เบาหลายผู้นั้นบ่มีผู้เบา บ่มีแล้ว บ่ตอนเป็นสาวนะผู้นี้เล่นเบ้าเป็นผู้นั้นเล่นเบ้าบ่เป็น
เออ
นี่เดี๋ยวบอกกูไม่เห็นอันนี้ว่าจับ
แม่
เออมันจักเขา
บ่จับหรอก
นบ่เล่นก็สิบ่อึดผู้บ่าวดอกนี่แม่นบ่เล่นก็สิบ่อึดผู้บ่าวมาเล่น
ผัวเขานั่งเว้าอยู่บัดเนี่ย สองหนึ่ง หอจับ
สิมาจับหยังเราก็เฮ็ดเป็นอยู่อ่ะแล้ว
ตอนนั้นบอกเขาไปนั่งแข็งไปนะ
เออ เฮ็ดโลดเฮ็ดหยังกัน
ไอ้คือบ่ดับเครื่องเลยอย่างไร
ดับโลดเดี๋ยวนอนค่อยลงมันฮ้อน
เวทีใหญ่อยู่จั่งซี้เป็นตาดีใจอยู่เว้ยเวทีแหม
ว่าเห็นท่านในน้ำแข็งนี่นะ
มื้อคืนข้อยไปเห็นอจออยู่โอ๊ยข้อยบ่อุ่นใจเลยมื้อคืน
รถน้ำแข็งเรียนรัวๆอยู่พากันคุยคุยอยู่นี่ว่าปืนพอนะ ว่าท่านในน้ำแข็งนี่ก็ดี
เดี๋ยวต้องสิขายของท่านในน้ำแข็ง ข่อยฮ้อนแดดเนาะอย่าให้ข่อยเฮ็ดท้อ
นี่ล่ะพี่น้องขายของม่วนคือหยังนี่ พากันขายของม่วนคือหยังนี่บ่แม่น
แบตเบิดตัวแม่ก็สิโทรติดต่อแม่ว่าได้ แบตลูกเบิด
มื้อวานข้อยเสียดายโอ๊ยกิ๊บเอ้ยเว้าดู๋หลายลูกก็ร้ายให้
ไปอยู่บ่ถึงหม้องเนาะ
อือ
คนหลายอยู่
บอกกันจองฟังไว้ยังดีพอนะ
อันจองกอ
เออ
เรื่อยๆผมว่าไป
ฟังไว้บักยาวเหยียด
ก็เว้าอยู่นะหนึ่งจองที่ไว้ให้เราเรียบร้อยเด้กิ๊บซั้นดอก
สิบ่มาว่ะ
บัดนี้มันอยู่หน้าตรงบัดนี้หน้าตรงหยังมันบ่ไกลเวทีอ่ะเพราะว่าเวทีรถ
หน้าตรงเมียงนี่นวลมันยางไหม
อืม
เวทีมันติดหันเพิ่นก็ลงหันจ้อๆ